เขี่ยขี้ฟันเขี่ยขี้ฟัน ของฝากคุณหมอ
แม่บอกว่าเฮ้ยหยุดจะเอาฟันหนูกระเป๋าหนูนะไม่ของหนูตอนเด็ก กระเป๋าของหนูตอนเด็กพี่ต้องเอาของออกก่อนพี่เอาของออก หนูตอนเด็กพี่ต้องเอาของออกก่อนพี่เอา ที่ไหนอะ ที่โรงแรมอะใช่ไหม ฟันใจดี
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ฟันใจดี
ฟันใจดี
เขาปั้นเอง ปั้นมาเองใช่ไหมคะนี่ทำไมพี่ตาถอดรองเท้าอยู่คนเดียวเลยพี่ตารู้ step แต่ว่าอีกสองคนไม่เห็นถอดเลย
ยิ่งหนาวขึ้นไปอีกอ่ะ
อะไรนะ
หนาวบอกว่าหนาว
ฟันใจดี
ไหนหัวใจมันอยู่ตรงไหนอะ
หัวใจ
แถวนี้ปะ โอ้โหได้ยินอะไรไหม
ได้ยินเลย
ได้ยินอะไรไหม
ยังไม่ได้ยินเลย
รับบทคุณหมอเหรออยากเป็นคุณหมอเหรอ
ยังไม่ได้ยินเลย
ได้ยินไหม
หรือว่าทางนั้นไหม
อ่ะ
ทางนี้ได้ยิน
ได้ยินเหรอ ตรงนี้อ่ะ
ไม่ได้ยิน ได้ยิน
โอ้แล้วอันนี้ของหมอไพ่ใช่ไหมคะนี่ไหนมาดูซิเอาอะไรมา
มันมาตัวอะไรเป็นอยู่เลย
อันนี้ของหมอไพ่ใช่ไหมลูกไม่มีของหมอเบิ้มใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
อันนี้ตัวเดียว
อ๋ออันนี้ตัวเดียว น่ารักจังเลยแล้วอันนี้ให้หมอหมดเลยเหรอลูก
ผลมาให้หมอฝ้าย
ให้หมอฝ้ายหมดเลยเหรอคะ โอเค
ให้หมดเลย
ให้หมอฝ้ายหมดเลยเหรอคะ โอ้ยตาย
อันไหนของหนูมีกัน
ไม่หรอกให้เราเปิดดู
ได้ค่ะ แล้วหมอฝ้ายจะทานได้เลยไหมคะเนี่ย
ได้เลย
ไหนดูซิลูก
ไหนพี่ตา
อุ้ยเขามีอันนี้ด้วยมีจดหมายรักด้วยอ่ะ
อ๋อนั่นไงอ๋อให้แม่เขียนเมื่อคืน
โอ้ย
ว่าอะไร
อ่านว่าอะไรคะไหนอ่านให้หมอ
ข้างบน
หมอฝ้ายเป็นหมอฟันที่ดีมากใช่ไหมคะ
แล้วน่ารักเลยแม่เขียนเมื่อวาน
โอ้ยน่ารักมากนี่ดู ตายแล้วต้องให้หมอฝ้ายกินเลยไหมคะ
อ๋อมีวุ้นกรอบมาด้วยเหรออ๋อ mix มาทุกอย่าง
เขาเตรียมเองเหรอคะเขาเตรียมมาเองเหรอคะ
ใช่
อุ้ยจริงปะเนี่ยลูก
ทำเองกันหมดเลย
จริงเหรอคะอุ้ยฟันไปไหนนะ ฟันไปเที่ยวโอเคเอาของไปถ่ายก่อนได้ไหมลูกเพราะเดี๋ยว เขาเอามาฝากนะก็ต้องกินนะเนี่ย
ใช่เขาจัดเองหมดเลย
เดี๋ยวหมอฝ้ายเอากระเป๋ามาคืนนะลูกนะคะ เดี๋ยวหมอฝ้ายเอาเนี้ยไปใส่ตู้เย็นก่อนได้ไหมคะได้นะเดี๋ยวออกมาแป๊บนึงนะโอเค
นึกว่าจะเอากล่องที่แบบว่าเป็นแค่จอลลี่แบร์มา
เขาเอามาหมดเลยอ่ะคุณแม่ ใจดีมีอันไหนอยากหยิบออกไหมลูก
อันนี้แล้วก็เป็นอันไม่ใช่หนูจะให้หมอไฟหมดเลย
อ๋อให้หมอฝ้ายหมดเลย
ทั้งหมดแล้วหมอไฟหมดเลย
โอเคค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวหมอฝ้ายไปแช่เย็นก่อนดีไหมลูกเดี๋ยวมันเสียใช่ไหมคะ
หมอไฟไม่อยากถอด
ไม่ถอดทำไมล่ะ อ้าวอยู่ดีๆก็ดึงดราม่า
ไม่ถอน
ใจ
อย่าบอก
ไม่มี
นี่ไม่ถอด
ก็ไม่หนูไม่ได้เจ็บใช่ไหมมันไม่ได้หัก
เจ็บไหมอ่ะ
แต่หนูไม่ หนูบนรถ หนูรู้สึก
หนูรู้สึกว่า
ดีหนูไม่ได้ปวดเลย
โอเคไม่เป็นไร
หนูกินข้าวปั้นแล้วก็สาหร่ายแล้วก็
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะตอบอย่างนั้นน้องดาลองพามินเนี่ยนอนสิลูกดาลองพาน้องนอนนี่อันนี้อุ้ย น้องดาใส่แว่นไหมใส่แว่นไหม ใส่ไหม ไม่เอา
ดาง่วงแล้วมั้งดาไม่ยอมนอนกลางวันเลย
แม่ไง น้องดาอยากดูการ์ตูนไหมให้หมอฝ้ายเปิดการ์ตูนไหมคะเอา เดี๋ยวหมอฝ้ายเปิดให้ใน Netflix ได้ไหมคะ ได้ไหมคะหนูชอบดูเรื่องอะไรลูก พาพ
พอปะโท
แซ่บไหมน้ำจิ้ม
จะหลับแล้วมั้งดา
จะหลับแล้วง่วงเหรอคะแปรงฟันนะคะ ไหนดูสิหมอฝ้ายขอแปรงฟันหน่อยนะ เอาจับของแท้นะลองได้ปะเขาเอาจับของแท้จริงทีนี้หมอฝ้ายลองไม่จบอ่ะลองร้องไงนะสวัสดีค่ะเรียกผมว่าไอ้จ๋าตรงนั้นมีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจับจ๋าลอง นี่ น้องดาได้ไหมคะ เอ้ยได้ไหมคะ เนียนพูดไหมคะนี่น้องดานี่โอเคไหมลูกโอเคไหมชอบไหมคะชอบไหมคะชอบ โอเคเลย
ไหนได้รูปอะไรคะดาได้เลยคะ
รูปอะไรลูก
ไหนพี่ตาหันมาเซฮายหน่อยค่ะ
พี่ตาเอามินเนี่ยนไหมลูกเอาไหม เอาไหมคะ
ขอดู
เราใส่แว่นมินเนี่ยนไหมคะ
ใช่
ใส่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวบอกป้าทำให้
อันนี้คืออะไรเนี่ย
แว่นไงจะได้เข้ากับมินเนี่ยนเลยโอ้เห็นไหมคะอย่างนี้มันถอนฟันไม่ได้ลูกเสร็จแล้วมีไม้คาถาวิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ย วันหลังต้องขอบัตรออนหน่อยแล้วล่ะสีมันแปลได้ใจจริงๆเลย ดึงดึงดึงโอเคไหมโอเคไหมซ้อมไหมซ้อมไหมอ่ะเดี๋ยวดูสิแล้วอันนี้แป้งสีฟันของหมอฝ้ายใช่ไหมจำได้ไหมเอาเพลงอะไรตะกี้น้องดาเขาร้องสวัสดีค่ะเรียกผมว่าไอ้จ๊าบแต่หมอฝ้ายร้องไม่จบอ่ะ
เอาเหมือนดา
เอาเงินนางดาหรือเอาเมลอน
เมลอน
ไหนหนูช่วยหมอฝ้ายร้องได้ไหม
เมลอนเมลอนเมลอน
โอ้ยแต่ต้องช่วยร้องด้วยนะเพราะหมอฝ้ายร้องเป็นประโยคเดียว กระจกแนวมาดี
พี่เอ็มวางผ้าตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ อันชา
พูดจริงๆโอเคอยู่ไหนดูสิหมอฝ้ายขอ นิ่ง โอ้โหสาหร่ายติดฟันจริง เดี๋ยวถามจริงๆเอาสาหร่ายมาฝากหมอใช่ไหม ใช่ไหม
จะรู้เหมือนกัน
กินสาหร่ายอะไรอะลูกเป็นแบบซองๆเหรอคะหรือกรอบๆ
ค่ะ
อ๋อเขาชอบหนูชอบเหรอคะลูกอาเทียบระหว่างสาหร่ายกับเยลลี่ชอบอะไร อุ้ยเลือกไม่ถูกเลยหมอฝ้ายไม่ถามนี้ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ ชอบอะไรดีคะ อุ้ยไม่ตอบด้วยนะคุณแม่
น้องชายหนูพูดอะไรใหญ่
อ๋อ ทำฟันอยู่พูดไม่ได้
หมอฝ้ายก็นึกว่า เลือกไม่ได้ อุ้ยเขาแปรงเองเหรอคะเนี่ยอันเนี้ยอุ้ยสะอาดอยู่เหมือนกันนะ
ไม่ใช่หนูใช้แม่สีวันเทพไทย
ใช้เทพไทย
ใช้เทพไทยโอเคใช้เทพไทยได้ด้วยเหรอลูก
เป็นยังไงคะวันนี้ สะอาดไหมคะมีผุไหมคะ
สะอาด ไม่มีนะคะมีแต่อันเดิมที่มันหลุดอะคุณแม่ก็โอเคนะหมอฝ้ายว่าเขาเขินไหมคะเวลาไปถ่ายงานหนูเขินไหมลูก
มันไม่เขินนะคะมันมีเรื่องนักเดียว
อะไรนะคะคุณแม่
ไม่ค่อยเขิน
ภาษามินเนี่ยนหรือเปล่าตะกี้ ภาษามินเนี่ยนหรือเปล่าลูก พี่ตาหมอฝ้ายขอโทษนะลูกนะตรงเนี้ยใช่มันมีอะไรติดลงไปเยอะมากเลยอะลูกที่มันไม่ใช่แค่สาหร่ายหมอฝ้ายขอโทษนะลูกพี่ตาแป๊บนึงนะ ใช้ใหม่ก็ได้ใช้แต่ใหม่โอเคไหมพี่ตา ดึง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 กระโดดดึงเลยเนี่ยเวลามินเนี่ยนเขาพูดได้เลยอย่างเงี้ยได้ไหมอุ้ยโอ้ยนั่นมือหมอ เราแก้แค้นเหรอต่อไปแปรงฟันกันนะ
เม
เมลอนใช่ไหมเมลอนได้ไหม หมอฝ้ายร้องเป็นประโยคเดียวทำไงเดี๋ยวทีนี้ เดี๋ยวดูสิเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยใช่ไหมอ่ะไม่ช่วยร้องเลยอ่ะทิ้งอีกแล้วตะกี้น้องดาก็ทิ้งหมอ
ทำฟันอยู่
อ๋อทำฟันอยู่โอเค ได้มันได้ทำเพลงได้ทำเพลง ได้ไหมทำเพลงได้ไหมคะแบบเป็นจังหวะเบาๆได้ไหมคะ ได้อันไหนลองซิลองซิ หรือเต้นดีเต้นดีเมลอนอีเมลอน
พี่ตา ไปแล้ว
เอาแล้วหนูไม่เอาลูกโป่ง
ไม่นะมาใส่มินเนี่ยน
มันวุ่นวายมากห้องนี้
ใช่ที่สุดเลย
อ่ะพี่ตาเสร็จแล้วพี่ตาวันนี้เป็นยังไงคะสรุปวันนี้พี่ตาเป็นยังไงคะ
ไม่ให้ใส่อันนั้นเลย
เดี๋ยวหมอฝ้ายไปเอาให้ชุดใหม่
เอาอะไรลูกเอาอะไรเอาชุด
เดี๋ยวเอาชุด3ชุดเลยเดี๋ยวถ่ายรูปกับหมอฝ้ายจบขึ้นแอดใหม่ ครบไหมคะ3ชุด
ครบไหมเนี่ยไปดูครบสอง
นี่เธอทำฟันหรือเธอไปไหนอะพี่อะ
แต่งเต็มเวอร์
มาทั้งแว่นทั้งหมวก
พี่ยาอยู่นี่ อุ้ย ใช่แล้วก็มีไม้คทา ดึงดึงดึงโอ้โห
ที่บ้านหนูก็มี
จริงเหรอคะแล้วหนูใช้ไหมลูก
หนูเรียกแบบนี้ว่าแว่นขยาย
อ๋อแว่นขยายเหรอคะโอ้โหแล้วอันนี้ล่ะไหนตะกี้เขาเลือกจับของแท้กันไปแล้วนะเมลอนด้วยหนูอยากฟังเพลงอะไรคะ
เมลอน
โอ้ยแต่ว่าหมอฝ้ายร้องเป็นประโยคเดียว หมอฝ้ายร้องได้แค่เมลอนอีเมลอนเมลอนหนูต้องช่วยหมอฝ้ายร้องต่อด้วยค่ะอ่ะเอาเลยค่ะซ้อม เท เทอีกแล้ว เท พี่ยาร้องเป็น
หนูดาแย่งไข่ที่หนูกดได้ไม่เป็น
ฮะ
แย่งไข่ที่หนูกดได้
อย่าเพิ่งแย่งกันนะลูก อย่าเพิ่งแย่งกันนะลูกนะ
หนูกดไข่อะไรว่าให้ก็เอาของหนูไปอีกแล้ว
หมอฝ้ายพาขึ้นเครื่องบินนะ
เดี๋ยวค่อยไปกดแม่มีเหรียญ
อะไรนะลูก
เหรอมันไม่เหมือน
เหมือนเดิม
แย่งหนูอ่ะหนูดา
เขาที่แรก
นะหนูกดออกมาปุ๊บแย่งหนูหมดเลย
ข่าวอ่ะ
ใช่กันแดด stick
อ๋อกันแดด
พัฒนาสูตรให้3สูตรแล้วค่ะ สูตรแรกขาวเว่งชอบมาก แล้วทีนี้แม่ก็ว่ามันจะใช้งานได้ไง เขาปรับมา2รอบโยนทิ้งเหมือนเดิมไม่ขาว
สันเข่า
แต่ว่าอันนี้เป็นแบบ stick ที่ กัน UV อะคุณหมอที่ชายหาดอะแล้วเป็นเลือดสีขาวมาทาทั้งหน้าอันนี้คือ stick
เราไปเล่นกันเถอะ
แต่ที่พัฒนาสูตรเองคือโยนทิ้งไปสามสูตรแล้ว
มันขาว
ขาวไม่พอ
ขาวไม่พอ
ไม่ถูกใจใช่ไหม
พอรู้ว่าจะมานี่แปลงกันคนละสาม
ป้าขาวันนี้หนูแปรง3รอบเลย
โอเคค่ะแต่เหมือนจะมีรูหนึ่งรูเลยอ่ะคุณแม่
ไว้ตายจิ๋วนั่นไง
จริงๆมี
หนูไม่อยากถอด
ไม่ถอดไม่ถอดแน่นอน
บอกว่าให้วันนี้หนูแปรง3ครั้งแล้วตั้งแต่เขา ตื่นนอนก็แปรงเลยพอกินข้าวเสร็จก็แปรง ก่อนกินข้าวก็แปรงกินข้าวเสร็จก็แปรง3รอบ
โอเคเก่ง
ถ้าคุณหมอเช็คก่อนจิ๋ว
มีรูจริง
แล้วหนูไม่อยากถอด
ไม่ถอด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 สัญญาลูกถ้ามีรูแบบนี้เราอุดฟันได้จำได้ไหมอุดฟันยากไหมคะจำได้ไหมคะทำได้ แต่หนูปวดฟันไหมลูกไม่ปวดรีบใส่หัวเชื้อลูกสาวฉัน
แต่ว่ามีตัวเล็ก
มันแค่หนักกว่านิดนึงอ่ะลูกสาวนั่งตรงนี้ก่อน
หมอเบอร์
0ค่ะ อย่าหมอไปนะมาหมอช่วย1 2อุ้ยอ่ะ ลูกสาวบนอันไปอันนี้นะอันนี้โอเคไหม คือจริงๆอะเราต้องป้องกันตรงตัวต่อมไทรอยด์ตรงนี้ของเขาลองกัดดูสิ
กัดเป็นนะลูก
ไม่เป็นไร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 หมอฝ้ายทำให้ อันแน่เห็นไหมมันง่ายขึ้นนะพอเริ่มรู้แล้วไงคือบางทีทุกคนอะตกมาถูกต้องเลยค่ะพี่54ค่ะ แล้วก็84ข้างล่าง
น่าจะเป็นที่เหงือก
54ก้อนนี้
เราก็เอ็กซเรย์เช็ค6 เดือนอีกทีนึง ขึ้นจุดใช่ไหม
ตัวแรงในจิ๋วอะ
โอเคไหม
ยัง
ยังไม่ทันได้เริ่มเลย
เราก็นี่ไงลูกฉายเอลซ่า
ตลกอ่ะลูก ไอเราก็ใจร้อนแล้วกันของมัน
ที่ฉายเอลซ่าจิ๋ว
ไอเราก็ใจร้อนแล้วกัน
จิ๋วจิ๋วที่ฉายเอลซ่า แต่ไม่ถอน
ไม่ถอนลูกไม่ถอน
จิ๋วเอาสองอย่างอุดหรือถอนพูดมา
มา
เลือกสักอย่าง
พี่จิ๋วมาจิ๋วมาหาหมอฝ้ายนี่หมอฝ้ายให้ดูมอเตอร์ไซค์นี่มอเตอร์ไซค์บึ้นบึ้นหนีมอเตอร์ไซค์บึ้นบึ้นบึ้นมา
จิ๋วรีบทำรีบเสร็จไปไม่มีอะไรเจ็บไม่มีฉีดยา
มามอเตอร์ไซค์ให้ลองที่มือก่อนมอเตอร์ไซค์บึ้นบึ้นอย่างเงี้ยบึ้นบึ้นบึ้นอย่างเงี้ยเจ็บไหม
ขอลดตัวนี้
อ่ะเดี๋ยวมันต้องโดนไม่เดี๋ยวมันโดนเนื้อไม่ได้ลูกต้องให้หมอฝ้ายเป็นคนลองนี่บึ้นบึ้นบึ้นมอเตอร์ไซค์โอเคไหมแค่นี้เอง
แบบเดิมอะเธอไม่ได้ถอนรอบเดียวไม่ถอน
เหมือนเดิมเหมือนที่ตอนเด็กๆหนูเคยอุดฟันข้างหน้าตอน
แล้วหนูให้ไหม
ไม่ร้อง
หนูไม่ร้อง
ไม่ใช่ถอนจ้ะ
ใช่หนูไม่ร้องลูกใช่
ด้วยนะ
เอลซ่าเฉยๆแปะหมากฝรั่งเฉยๆแล้วเธอกลับบ้านไปกรุณาเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยนะจ๊ะ
โอเคไหม ยัง
เห็นไหมแม่บอกแล้วว่าหมอเขารู้
อันนี้ด้วยนะหอมหอม ไม่หอมหรอไม่เอาก็ได้
ถ้าเป็นกันดาคือแบบว่า กันดาจะรู้เลยว่าโกหกหมอฝ้ายไม่ได้ หมอฝ้ายจะรู้หมดว่ากินอะไร
ไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นเอากระจกไหมเอากระจกไหม ไม่โอเค
เอากระจก
เอากระจกจะได้เห็นว่าหมอทำอะไร
เอากระจกเอากระจก
จะไม่ต้องกลัว
นี่แมวเหมียวเอาไหมเอาไหม
เธออย่าดราม่า
ใจเย็นใจเย็น พี่ยาไม่ขอหมอฝ้ายวางเก้าอี้แป๊บนึงได้ไหมตอนขั้นตอนสำคัญ
เก้าอี้ไหน
เก้าอี้ฟอฟันได้ไหมลูกเก้าอี้ฟอฟันนะได้ไหมให้หมอฝ้ายวางเก้าอี้ฟอฟันหน่อยได้ให้หมอฝ้ายขอ
เก้าอี้เหมือนดูแบบไหน
นี่แบบนี้ค่ะค่ะไม่เป็นไร โอ้พี่ยาค่ะ
อ่ะ
เป็นไรเป็นไร
กระจกก่อน
เป็นไร
กระจกก่อน
เป็นไร
กระจกก่อน
อ่ะดูกระจกโอเค
อ่ะไหนอ่ะปากให้หมอฝ้ายหน่อย
อย่างงับปากนะจิ๋ว
งับลงมาแล้วลูกเจ็บนะเก่งมากมอเตอร์ไซค์นะเดี๋ยวขอฝักบัวอีกนิดนึงนะฝักบัวอีกนิดนึงนะลูกนะอ่ะไปให้หมอฝ้ายหน่อยลูกอ่ะ
กว้างกว้างที่สุด
โอเค ใจเย็นใจเย็นเขี่ยที่
เขี่ยขี้ฟันเขี่ยขี้ฟัน
ทำไม
เขี่ยขี้ฟัน
โอเคใจเย็นเดี๋ยวมองไม่เห็นมองไม่เห็น
ล้างสบู่ค่ะล้างสบู่
นับหนึ่ง
เสร็จแล้วก็จะล้างสบู่
3 4
แล้วก็พลังเอลซ่าจบ
6 7 8 9 10น้องดาน่าจะชอบเลยเปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวลูก เปลี่ยนผ้าก่อนเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวก่อนใส่ผ้าเช็ดตัว
ไม่เจ็บ
โอเค
โอเคโอเค
โอเค ทาโลชั่น
ทาโลชั่นแล้วเห็นไหมต่อไปเดี๋ยวก็เอลซ่าก็จบแล้ว
เพิ่มพลังก่อนโอ้เก่งเก่งเก่งลูกสาวหมอฝ้ายทำได้ลูกหนูทำได้
ทีนี้อุดแล้วนะอุดแล้วนะลูก อุดแล้วเนี่ยติดรูแล้วจบ
คือไม่ไปกล้องหัวตะเกีย
เมื่อกี้คือ bye bye กล้อง
โอ้ my god
อันนี้คือเสร็จแล้ว
ไปบ้วน
หนึ่งเล่ม
หนึ่งซี่ขออีกซี่ได้ไหม
และทีนี้หมอจะตรวจอีกซี่นะจิ๋วแบบเมื่อกี้แหละจบ
ไม่
เป็นไงคะเธอ โวยวายเอาอะไรคะ โวยวายทำไมคะเธอ
กันดา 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 น้องดา ดา ยิ้มโชว์ฟันโชว์ฟันโอ้โห
แต่ว่าพี่อาจ
อะไรคะ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือมือยำค่ะ
ยำอะไรเอ่ย
ยำผัก
อันนี้คืออะไรนะกันดา
ต่อไป
กำไร
โอ้โห
ฟันน้อย
มานี่แบบพี่ตาดูว่าให้แบบนี้มันจะหยดไม่ได้อยู่ พี่ตาดู โอเคหยดแล้วถ้ามันมีรูแบบนี้ พี่จุดต้องได้แม่อยู่ตรงไหน
วันนี้ทำฟันเป็นยังไงคะหมอฝ้ายทำฟันเป็นยังไงคะพี่จิ๋วรีวิวสิคะ
อยากถ่ายด้วย พี่แนนเขาอยากถ่ายเนี่ยถ่ายกับพี่แนนได้ไหมพี่แนน
ได้ไหมคะได้ไหมคะถ่ายกับพี่คนสวยได้ไหมคะจิ๋วเป็นไงคะจิ๋วหมอฝ้ายทำฟันเป็นไงคะสรุปไม่มีอะไรน่ากลัวไหมคะ
ไม่
เขี่ยขี้ฟันเขี่ยขี้ฟัน ไม่มี น้องนายวันนี้เป็นไงคะน้องนายมีฟันผุไหมคะ น้องนายมีฟันผุไหมคะมีไหม
แม่ของหนูมี เป็นพี่ช้างกับมอเตอร์ไซค์แล้วก็เอลซ่า เอลซ่า
พี่ตามีฟันผุไหม
เอลซ่าเสร็จแล้วก็ฝักบัวแม่ฝักบัวก็มีผ้าเช็ดตัวก็มี
ใช่ น้องนายมีไหม น้องนายมีไหม
ผ้าเช็ดตัว
น้องนายมีเครื่องครัวลายเหรอคะ พี่ตาล่ะ พี่ตาทำอะไรบ้าง
สามคน
เด็กๆไทยสามคนน่ะเด็กๆไทยสามคนน่ะ
เปิดอะไร
เด็กๆข้างหน้าที่
เอาเสื้อคลุม
ไป ถอดเสื้อแล้วสวัสดีคุณหมอสรุปขนมคือให้หมดแล้วใช่ไหม
ให้หมดแล้ว
โอ๊ยจิ๋วหมอฝ้ายไม่ใช่ป๊าป๊าหมอฝ้ายก็ตัวเท่าหนู
โอ้ยติด
น้องดา น้องดาสวัสดีหมอฝ้ายอะ สวัสดีหมอฝ้ายก่อนค่ะน้องดา
มาอีกแล้วน่ะ
เด็กๆวันนี้เป็นไงบ้าง
ดีค่ะ ค่ะแต่เสียวๆหน่อย
เสียเงินฟรี
ได้
นู่นไปเข้าไปดูบิ๊กซีไปดูตุ๊กตาเลยยังได้ชัวร์กว่า ไหนถือ